มะเร็งผิวหนังเนี่ยเป็นมะเร็งที่จริงๆพบบ่อยมากๆแต่ว่าคนมักจะมองข้ามคนอาจจะให้ความสำคัญกับมะเร็งพวกมะเร็ง
เต้านมมะเร็งตับอะไรเงี้ยเนาะ
เต้านมมะเร็งรังไข่มะเร็งตับและทุกวันนี้คนเราก็ยังสัมผัสกับความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาก็คือ
ใช่
UV
ถ้าเราเจอเร็วเนี่ยข้อดีคือเรารักษาง่ายมาก
อืม ผ่าตัดเนี่ยแทบจะเป็นการรักษาที่หายขาด
ใช่คนทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่าเรารักษาเรื่องมะเร็งภายนอกทั้งหมดจริงๆแล้วไฝบางชนิดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นกลุ่มของมะเร็งผิวหนังได้อีกอันนึงเลยคือไฝฝ่ามือฝ่าเท้านี่มันอันตรายไหมหมอเหงา
ขอเล่าหน่อย สวัสดีครับหมอต้นครับ
สวัสดีค่ะหมอนุ่นนะคะก็วันนี้เรากลับมาพบกับรายการหมอเหงาขอเล่าหน่อยนะคะก็เป็น
ใช่
episode 2แล้วเนาะ
ใช่ครับทุกวันนี้คนสนใจเรื่องมะเร็งค่อนข้างเยอะงั้นในฐานะที่เราเป็น หมอที่ก็ยังต้องทำงานเกี่ยวกับคนไข้ที่เป็นมะเร็งอยู่โดยเฉพาะมะเร็งผิวหนัง
บาง ใช่
วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งผิวหนังเนี่ยลักษณะมันเป็นยังไงแนวทางการรักษามันเป็นยังไงแล้วก็เจอบ่อยไหม
ใช่ คืออยากให้รู้เลยว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้ที่เราทำงานที่โรงพยาบาลเนี่ยเราเจอมะเร็งผิวหนังแทบทุกวันเนอะก็เลยอยากให้
ใช่
คนที่ฟังเนี่ยได้รู้เลยว่ามะเร็งผิวหนังเนี่ยเมื่อไหร่เราต้องระวังแล้วมันก็ไม่ได้ไกลตัวอย่างที่เราคิดเลยเนาะ
ใช่จริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก
ใช่ใช่
ๆก็หนึ่งเลยอ่ะหนึ่งเลยก็คือที่เจอบ่อยก็คือมะเร็งผิวหนัง
ก็มะเร็งผิวหนังอะเนาะ ก็เพราะว่ามะเร็งผิวหนังจริงมีหลายชนิด
ใช่ ครับ
แล้วก็จะมีชนิดที่พบบ่อยซึ่งเจอแทบจะทุกครั้งที่ออกตรวจผู้ป่วยนอกเลย
ใช่ก็มีทุกวันอ่ะ
เนาะแล้วก็มันเป็นจริงๆคนทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่าเรารักษาเรื่องมะเร็งภายนอกทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นผิวหนังกล้ามเนื้อหรือว่าที่อยู่นอกเหนือช่องท้องกับช่องอกก็จะเป็นเราแทบทั้งหมดเนาะในการรักษามะเร็งใช่
ใช่ ใช่ ใช่ก็จะเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งใช่ในการรักษา
เราก็เลยจะเจอค่อนข้างบ่อยเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มมะเร็งผิวหนังเป็นหลักเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่
และอันที่สองที่หมอต้นเจอคือส่วนใหญ่เป็นอะไร
ก็ กลุ่มที่สองที่เจอก็คือเป็นพวกก้อนที่อยู่ใต้ผิวหนัง ครับแล้วกลุ่มที่สามที่เจอก็คือกลุ่มที่เป็นมะเร็งช่องปาก
มะเร็งช่องปากจากการสูบบุหรี่หรืออะไรก็ตามซึ่งเราก็เจอกันบ่อยเนาะแต่วันนี้เราจะมาโฟกัสกันเฉพาะเรื่องมะเร็งผิวหนังเนาะเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้สำรวจตัวเองว่าเฮ้ยมีตำแหน่งไหนที่มันสงสัยหรือเปล่าหรือว่าจะไปดูคุณพ่อคุณแม่เอ๊ะมีคนไหนที่แบบเอ๊ะมีรอยโรคอะไรแปลกๆแล้วก็
ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่
เผื่อจะมาปรึกษา
ครับ
เนาะ
จริงๆสาเหตุที่คนไข้มาหาเราโดยที่ เขาสงสัยว่าเขาเป็นมะเร็งผิวหนังหรือเปล่า ที่เจอบ่อยที่สุดก็คือเป็นแผลแล้วไม่หาย
ใช่อันนี้เป็นอันแรกเลยที่เจอเยอะมากๆเนาะ
ใช่ 2 อาทิตย์แล้วไม่หายเป็นหายหายเลือดออกบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็อันนี้ถือว่าเป็นอันหนึ่งที่ทำให้เรารู้ตัวเองว่าอ่ะมันไม่ใช่แผลปกติแล้ว
ใช่แล้วก็
แต่ถ้าสมมุติว่า เราอยากจะแบ่งกลุ่มว่าจริงๆมะเร็งผิวหนังมีกี่กลุ่ม คุณหมอนุ่นสามารถที่จะแบ่งยังไงได้บ้างครับ
จริงๆมะเร็งผิวหนังมันก็จะมี2กลุ่มใหญ่ๆ
อืม
เนอะก็คือกลุ่มที่เป็นชนิดเมลาโนมากับกลุ่มที่ไม่ใช่เมลาโนมาซึ่งจริงๆแล้วเราเจอกลุ่มที่ไม่ใช่เมลาโนมาเนี่ยเยอะมากๆเนอะส่วนที่เป็นเมลาโนมาเนี่ยน้อยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะพัฒนามาจากการที่เราเคยเป็นไฝหรือเป็นเม็ดสีที่ผิดปกติแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนอะจากการมีสิ่งกระตุ้นหรืออะไรก็ตาม
อืม อ่า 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 ใช่ใช่ ใช่
ทำให้มันกลายเป็นมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโนมาส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือชนิดที่ไม่ใช่เมลาโนมาเนอะพวกนี้มันเกิดจากการมีแสงแดดกระตุ้นหรือว่ามีการระคายเคืองซ้ำๆเช่นบางคนมีก้อน
อืม อืม อืม
แล้วไปแกะแกะเกาเกาแกะแกะเกาเกาแผลเป็นแผลหายแผลเป็นแผลหายอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะเริ่มพัฒนากลายเป็นกลุ่มของมะเร็งผิวหนังที่เจอกันบ่อยๆเลยเนาะอย่าง
อืม อืม อ่า ใช่ ใช่พวกนี้เจอบ่อย 80% 90%ใช่ครับ
ใช่ อย่างผู้ใหญ่เงี้ยบางทีจะชอบมีกระหรือมีอะไรตามใบหน้าแล้วก็ชอบเกาชอบแกะ
อืม
เนาะหรือแล้วก็ปล่อยให้มันหายเองหรือว่าบางทีไปรักษาแบบผิดวิธีก็อาจจะทำให้มันพัฒนากลายเป็นกลุ่มของมะเร็งผิวหนังได้
อืม อืม
จริงๆที่อยากจะพูดเลยเพราะว่า ถ้าเราเจอเร็วเนี่ยข้อดีคือเรารักษาง่ายมากเนาะ
อืม ใช่แล้วก็หายด้วย
ใช่ก็คือแค่ผ่าตัดแล้วจบเลย
ใช่
เนาะแต่ว่าถ้าเกิดยิ่งเจอหลังๆเนี่ยยิ่งรักษายากมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ย สาเหตุสำคัญเลยก็คือเรื่องของการที่คนไข้เนี่ยสัมผัสกับ UV ก็คือแสงแดด
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญ
ยิ่งเฉพาะคนผิวขาวเยอะๆเนี่ยยิ่งมีความเสี่ยงมากกว่าคนที่มีผิวสีนิดนึงในเรื่องของการเจอแสงแดด
ใช่ อ่า
UV
ใช่
อืม
ถ้าสมมุติว่าเรามีก้อนหรือมีแผล
อืม
อะไรที่ เป็นหาย
อืม
บริเวณผิวหนัง
อืม
ไม่แน่ใจก็ควรจะมาพบแพทย์
ใช่อันนี้ก็คือจริงๆมันสำคัญมากๆเพราะว่าบางคนเจอแบบตอนแรกเจอก้อนแค่เซนเดียวเนาะเราตัดแป๊บเดียวเย็บเสร็จหายเลย
อืม อ่าใช่
แต่บางคนปล่อยไว้จนแบบโหกลายเป็นทั้งหน้าอย่างเงี้ยการรักษาก็จะซับซ้อนแล้วก็ยากขึ้นมาก
ใช่ใช่คือบางทีมันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบแผล
อืม
มันมาในรูปแบบอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกแหละว่าผิวหนังเราผิดปกติไป
อืม
แล้วมันก็ไม่หายสักที
อืม
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออต้องไปหาหมอแล้วแหละ
อืม
แล้วก็พอตัดชิ้นเนื้อสุ่มตรวจไปเนี่ยก็พบว่าเป็นมะเร็งผิวหนังก็มี
อืม ใช่
งั้นก็อาจจะต้องสังเกตตัวเองนิดนึง
หรือบางคนอีกอันนึงเลยที่เจอบ่อยก็คือแผลเป็น
ครับในกลุ่มนี้ อืม
เนอะแผลเป็นตรงบริเวณที่แบบตามข้อหรือตามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมีการขยับตลอดเวลาแล้วแตกเป็นแผลแล้วแผลหายแล้วก็แตกเป็นแผลอีกแล้วก็แผลหายพวกนี้ในที่สุดมันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นกลุ่มของมะเร็งผิวหนังเหมือนกัน
อืม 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 อืม
เนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุของมะเร็งผิวหนังจริงๆมันเยอะมากๆเนาะ
อ่าใช่มะเร็งผิวหนังเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความ
อืม
อันตราย แตกต่างกัน
ใช
ถ้าเราเรียงลำดับอันที่อันตรายมากสุดคือตัวไหนนะครับ
่ ก็จะเป็นกลุ่มเมลาโนมาเลย หรือว่าอันที่พัฒนามาจากไฝนั่นเองเนาะเพราะว่าปัญหาเลยของโรคเนี้ยคือมันแพร่
อืม แพร่ใช่
กระจาย มันจะไม่เหมือนชนิด basal cell ที่มันมักจะอยู่กับที่
อืม
เนอะมักจะแค่แบบเหมือนกระจายตัวออกข้างๆแต่กลุ่มเมลาโนมาเนี่ยปัญหาคือมันไปตามท่อน้ำเหลืองแล้วก็ไปตามเส้นเลือดด้วย
อืม
มันเลยทำให้มันเกิดการแพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองและไปที่อวัยวะอื่นๆและเสียชีวิตได้เลย
ใช่ อืม ใช่คือตัวมันเนี่ย แพร่กระจายง่ายด้วย
ใช่ แพร่กระจายง่ายมากๆ
ใช่
แค่แบบรอยโรคลึกเกิน 1 มิลลิเมตรเท่านั้นนะ 1 มิลมันสามารถแพร่กระจายไปต่อมน้ำเหลืองได้แล้ว
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นชนิดที่ค่อนข้างอันตรายเนาะ
ใช่ ใช่
ส่วนอีกชนิดหนึ่งคือ
อีกชนิดหนึ่งเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ไม่ได้มาจากไฝแล้วกันเนาะ
อืม
กลุ่มเนี้ย มักจะคนไข้เนี่ยมักจะมีแผล
อืม
ที่ไม่หาย
อืม
แล้ว ไม่ยอมมาหาหมอ
แกะๆเกาๆไปเรื่อ่ยอืม
ใช ก็คิดว่าแผลมันจะหายเอง
อืม
แล้วก็พอทิ้งไว้สักระยะหนึ่งเนี่ย
อืม
แผลเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ใหญ่ขึ้นมากนักแต่ว่ามันกินลึกลงไปข้างล่าง
อืม
เมื่อไรก็ตามที่มันกินลึกลงไปจนถึงจุดที่เราไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้ง่ายและ
อืม
ฉะนั้นทำให้การรักษาของเราเนี่ยมันโอกาสที่จะหายขาดก็น้อยลง
อืมใช่
งั้น ถ้าเรารักษาตั้งแต่เนิ่นๆแผลเล็กๆสามารถผ่าตัดได้ง่ายๆอันนี้มันก็หายขาดเลยแต่ถ้าเราปล่อยให้แผลมันใหญ่ขึ้นกินลึกขึ้นเนื่องจากว่ากลัวมาพบแพทย์
อืม ใช่ อืม อืม อืม
มันก็จะกินเข้าไปจนถึงจุดที่มันสามารถที่จะแพร่กระจาย
ใช่
แล้วไปถึงจุดที่มันผ่าตัดได้ไม่ง่ายนัก
อืม
งั้นมันจะต้องมีการฉายแสงให้ยาเคมีบำบัด
อืม
อันนี้ก็จะซับซ้อนขึ้นไปอีก
ใช่เพราะ
งั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยน จากการที่เป็นผ่าตัดแล้วหาย
อืม
เป็นการผ่าตัดอย่างเดียวแล้วไม่หายครับแล้วอีกกลุ่มนึง
อีกอันนึงก็คือไฝ
ไฝ จริงๆไฝก็เป็นอะไรที่คนไข้ก็ถามบ่อย
อืม
คือคนไข้บางทีมาปรึกษาหมอด้วยว่ารู้สึกว่าไฝเนี้ยมันผิดปกติหรือเปล่า
อืมโตขึ้นไหม
อันไหนคือไฝที่ปกติอันไหนไฝที่ควรจะต้องสงสัยจริงๆมันมีหลักการอยู่
อืม ยังไงคะ ยังไง
อย่างแรกก็คือเรื่องของขอบของไฝ
อืม อืม
ถ้าเราสังเกตว่าขอบไฝเนี่ยมันควรจะมีขอบเขตที่ชัดเจน
อืม
มันควรจะกลม
อืม มันควรจะสมมาตรอืม
ควรจะสมมาตร
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไฝเนี่ยมันขอบมันไม่สมมาตรหรือว่ามันขรุขระ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้สงสัย
อืม
2คือเรื่องของขนาด
อืม
ถ้าขนาด มากกว่า6มิล
อืม
ก็อันนี้ก็ควรจะต้องสงสัย
ตอนนี้ทุกคนหยิบไม้มาวัดไฝตัวเองกันใหญ่ ว่ามีเปล่าเนาะอืม
ใช่ ใช่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องสี
อืม
สีเนี่ยก็ควรจะ เป็นสีเดียวกัน
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไฝของเรามันสีไม่สม่ำเสมอ
อืม
มันอาจจะเจอร่วมกับขอบที่มันไม่เรียบสีไม่สม่ำเสมอมีขนาดใหญ่ขึ้น
ใช่ อืม
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ควรจะต้องสงสัย
อืม
ครับหรือมีแผล
อืม
ครับก็อันนี้ก็เป็น ลักษณะที่ทำให้พึงระวังว่า ไฝที่เรามีนั้นมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง
ใช่ก็จะเป็นพวกนี้ก็จะเป็นมะเร็งกลุ่มชนิดที่เป็นเมลาโนมาซึ่งอันตรายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีไฝแปลกๆเนี่ย
ครับ อืม อันตราย อืม
แนะนำเลยว่าควรจะไปพบแพทย์ศัลยแพทย์ตกแต่งใกล้บ้านได้เลย
ใช่ หรือหมอผิวหนังก็ได้ครับ
อืม ใช่ใช่หรือหมอผิวหนังก็ได้
คือบางทีเราไปพบแพทย์เนี่ย หนึ่งก็คือคุณหมอก็จะดู
อืม
ว่าเราเนี่ยลักษณะไฝหรือว่าลักษณะแผลหรือลักษณะก้อนบริเวณผิวหนังของเราเนี่ยมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งมากน้อยแค่ไหนซึ่ง
อืม อืม
ก็จะประเมินได้
อืม
คร่าวๆแล้วแหละแล้วถ้าสงสัยจริงๆคุณหมอเขาก็จะส่งชิ้นเนื้อตรวจ
อืม
เพื่อยืนยันว่าโอเคสิ่งที่เราเป็นนั้นเป็นอะไรกันแน่
อืม
ถ้าเราเจอเร็ว รักษาได้เร็วก็จะเหมือนกับว่าถ้าเรารักษาไปแล้วก็เหมือนว่าเราไม่เคยเป็นมาก่อน
อืม ใช่ใช่ก็มีข้อดีหลายๆอย่างมากๆถ้าเราเจอเร็วเนาะ
ใช่ อืม ครับ
อีกอันนึงเลยคือไฝฝ่ามือฝ่าเท้านี่มันอันตรายไหม
ไฝที่ฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยโดยปกติไม่ควรเจออย่างนี้ดีกว่า
อืม
ถ้ามี
อืม
ก็ควรจะต้องสงสัยไว้ก่อน
อืม
ว่าเป็น เนื้อไม่ดี
ใช่ที่เราเจอบ่อยมากๆเลยคือเราไม่เคยรู้เลยว่าเรามีรอยมีพริกมีเขาเรียกว่ามีเม็ดสี
อ่า อืม
ที่ฝ่ามือฝ่าเท้าเนอะจนมันกลาย่เป็นมะเร็งผิวหนังเราถึงจะเจอมันเนาะ
ใช ใช่ ใช่
จริงๆแล้วฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยมันเป็นแอเรียในร่างกายเราที่มันไม่มีเม็ดสีเพราะฉะนั้นถ้ามันมีเม็ดสีแสดงว่ามันผิดปกติแล้ว
อืม ใช่มันไม่ควรมีเม็ดสีไปอยู่เป็นบริเวณที่เดียวกันในร่างกายที่มันไม่ควรมีเม็ดสีไปอยู่
อืม อ่า ใช่
งั้นถ้ามันไปอยู่เนี่ยแสดงว่าผิดปกติแล้ว
เพราะ ใช่อย่างที่บอกอะว่ามืออย่างเงี้ย
อืม
มือหรือฝ่าเท้าเนี่ยมันไม่ควรมีเม็ดสี
อืม
เนาะอย่างบางคนเนี่ยที่เจอบ่อยมากเลยคือไปวิ่ง
อ่า
แล้วเริ่มเจ็บเท้าเอ๊ะแล้วพลิกดูอ้าวสรุปไฝที่เราเคยมีเม็ดเล็กๆหรือไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองมีไฝเริ่มแตกเป็นแผล
อ่า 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 อืม
อันนี้เคยเจอบ่อยมากๆแถมอายุน้อยด้วยเนอะกว่าจะเจอเนี่ยอย่างที่บอกชนิดเมลาโนมาเนี่ยลึกเกิน1มิลเนี่ยไปต่อมน้ำเหลืองได้แล้วเนาะอันนี้พอเจอมักจะใหญ่แล้ว
อืม อืม ใหญ่ใช่
แล้วการรักษาเนี่ยเริ่มยากแล้วคราวนี้ก็ต้องตัดตรงฝ่าเท้าเลาะต่อมน้ำเหลืองแล้วมีโอกาสแพร่กระจายเนอะเมื่อแพร่กระจายเนี่ยโอกาสเสียชีวิตก็เยอะขึ้นเยอะมากๆเลย
อืม ใช่ ใช่เพราะว่ามะเร็งนี้เรียกง่ายๆว่าค่อนข้างดุ
ใช่ใช่ค่อนข้างรุนแรง
อืม คนละเรื่องกับกลุ่มที่ไม่ใช่เกิดจากไฝเลย
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอย่างที่บอกมีไฝฝ่ามือฝ่าเท้าเนาะ
อืม
ก็รีบไปเอาออกซะส่วนตัวก็เอาออกเหมือนกันมีไฝที่ฝ่ามือเหมือนกันก็เอาออกไปแหละ
ใช่ครับ อืม อืม
อืม
ก็คงประมาณนี้ในเรื่องขอ่งมะเร็งผิวหนัง
ใช อืม
คิดว่าคนฟังน่าจะสังเกตตัวเองได้ว่าโอเคสิ่งที่เรามีอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยผิดปกติไหม
อืม ใช่
ครับ
อยากจะบอกว่าถ้าเจอเร็วรักษาง่ายมากจริงๆแค่ตัดแล้วจบเลยก็คือถ้าเกิดสงสัยก้อนไหนอะไรยังไงเนี่ยแนะนำให้ไปพบคุณหมอผิวหนังหรือว่าศัลยแพทย์ตกแต่งใกล้บ้านได้เลยนะคะตามโรงพยาบาลทั่วไปแทบจะมีคุณหมอผิวหนังแล้วก็คุณหมอศัลยกรรมตกแต่งทุกโรงพยาบาลอยู่แล้วหรือจะมาเจอเรากันก็ได้นะคะถ้าเกิดสงสัยเนอะซึ่งการรักษาก็เป็นแค่การผ่าตัดไม่ต้องฉายแสงแทบจะไม่ต้องให้เคมีบำบัดเลย
ใช่ใช่อันนี้อืม อืม ใช่ครับ ใช่ใช่ อืม ใช่ข้อดีของมะเร็งผิวหนังคือผ่าตัดเนี่ยแทบจะเป็นการรักษาที่หายขาด
อืม ใช่ใช่
แทบจะไม่ต้อง ให้ยาฉายแสงหรือว่าอะไรเลยถ้าเจอเร็ว
ใช่ ถ้าเจอเร็วมากๆ
ก็ถ้าใครมีคำถาม
อืม
เกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถที่จะตอบได้เนาะเราก็จะพยายามที่จะตอบเพราะว่า
อืม ใช่ หมอเหงา
ขอเล่าหน่อยครับ
อ่า พูดได้ดีมากอันนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก